อ่ะไม่ได้วิ่งมาพี่กันเหรอ ลิศ ลิศถ่ายวิดีโอเหรอ ขอออกกล้องหน่อยหยุด หยุด โอเค
มันยิงอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ยมันอยู่คาตึกเดี๋ยวยิงให้แป๊บนึง
ได้เดี๋ยวดูให้ ดูให้ได้พี่แพนพี่ไว้
ตายตัว
พี่อยู่เป็นเพื่อนไอซ์
พี่ก็อยู่หลังคา
หัวแม่งหลุดเลย มันยิงแม่นจังวะ ลงมาแล้วนะมีอยู่ ตายแล้ว เก็บทางไหนพี่โอเล่นที่อันเนี้ย
ใช่
กระสุนแบงหน่อยได้ไหม บอก มีคนอยู่ข้างหลังอ่ะ
ต้องคิงต้องคิง
ผลมาพี่
เออมันจะขึ้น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  มันจะขึ้นมันจะขึ้น
แต่พี่ปะ
ร้อย
พี่ตึกไหน
ตึกพี่ตึกพี่ตึกพี่
ไอ้ชาลบชาลบชาลบชาลงมาชาลงมาชาลงมา ชาลบชาลบ ชาลบถังชาลบถังชาลบถัง อยู่ไหนนะ
ข้างล่างพี่เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าอีกฝั่งหนึ่งให้
เอ้ยต้องลงต้องลงชาลงชาลงเราไม่รอดหมอกว่ะบางทีมันกินหมอกไปตึกนึงอะ ตึกนี้นะตึกที่พี่วิ่งเข้าใส่นะ
นั่นไงอยู่ในประตูอยู่ในประตูอ่ะ น่าเจอในประตู
ไม่เข้าไม่เข้าขังมันไว้ขังไว้นั่นแหละไอ้เหี้ยมึงเจอกูในหมอก
มันอยู่ในประตูนะมันอยู่ในประตูชา
ช้าช้าช้าวิ่งถอยออกมา เพราะว่าวงต่อไปจะไม่รอดหมอกแล้วไปเลยไปวิ่งก่อน
ต้องไปทางไหน
ตามพี่โอมาเลย บังฉีกออกมาเนี่ย หายเร็ว
มันโดนหมอกแล้วมันโดนหมอกแล้วมันโดนหมอกแล้วล่อแม่งเลย
ซูมเลยสไนซูมเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้วออกมาจากประตู3 4ตัวซูมเลยครับ อยู่รถนะครับ3ตัว ตัวเลยครับตัวเลย
ลงหนึ่ง
อยู่ที่รถนะอยู่ที่รถ2ตัวเลยเดี่ยวด้วย
เคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์แล้ว
หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตาย
วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อไม่รอดบอกนะ
เหลือ5ทีเหลือ5คนเหลือประมาณ3ทีมรวมเราแล้ว
เฮ้ยเหลือมึงเป็นเหลือคนสุดท้าย
มันเหลือ คนสุดท้ายว่าเรา 4 แล้วไง
save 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 ไปก่อน save ไปก่อน
เฮ้ยคิงว่ะ
save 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 time ไว้ save time ไว้
เฮ้ยตามความกลุ่มมือไว้กลุ่มมือไว้เอาให้พ้นหมอกก่อนเฮ้ยคิงว่ะเอาเรื่อง บ้างใครเหลือไกลสุดวะบ้างใครอยู่ไกลสุดอะ
บังดิบังดิ ได้รีบปั๊มยาก่อนชาในตรงนี้น่าจะมีทนายอยู่มั้ง
ขอสไนนะขอสไน
มี
เปิดเลยค่ะ เฮ้ยคิงว่าฉันยิงได้สักตัวไหมฉันยิงได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยจานคิงว่ะจาน
<laughs> ยินดีด้วยครับ อย่าคิง
<laughs> จับมือ
มันก็ยังอยู่พี่
เย้
มันยังไม่ตายนะ
ถ้า174นี่ก็ไม่ใช่เรื่องละ
อ้าวใครตายอ่ะ
พี่จ่ายพี่จ่าย
โอ
พี่โอตายค่ะพี่โอ first ค่ะ
้ first blood
เป็นเขา แปลว่าไม่ใช่ทีมเมื่อกี้แล้วเหลือตัวเดียวรอดเข้ามาก็เลยวัดใจอยู่
พี่โอที่พี่บอกว่า2,300อ่ะ รับหมวกลิงอ่ะ
ฮะ วิน
เจ็ด
แคปให้หน่อยแคปให้หน่อย
พี่บอก ที่พี่บอกว่ารับหมวก ลิง 2,300ถ้าออกมาเพื่อพี่ใบหนึ่งอ่ะมันได้แล้วนะพี่
User entered your channel.
เจ็ดคิง
มันได้ด้วยเหรอ
ครับพี่
เออแต่กูร้อนเลย
มันปิดไปแล้ว <laughs> ปิดครับ มีคนขายเหรอ
อันดี